เอาละ สวัสดีครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel punzahunny นะครับ ครั้งนี้อยู่กันอีกครั้งกับเกม Cookie Run Kingdom นะผม ตอนนี้เนี่ยมันได้มีการอัปเดตเวอร์ชั่นขึ้นมาใหม่ มีชื่อตอนว่าเปลวไฟแห่งภาคีนะครับ ซึ่งครั้งนี้มันจะมีระบบใหม่เพิ่มขึ้นมา แล้วก็มีตัวละครใหม่เข้ามาด้วยนะ ระบบใหม่เนี่ยก็คือระบบ Guild นั่นเองครับผม เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูเลยละกัน อ่า เปิดขึ้นมา ผมก็ไม่ได้เข้ามานะ เข้ามาแล้ว อ่า มันจะอาจจะมีแบบไอเทมลอยอยู่เต็มไปหมดเลย ยังไม่ได้เก็บ อือฮึ อ่า ได้ยินเสียงแล้ว แต่เมืองเมืองผมอย่าคิดมากนะครับ มันเป็นเมืองที่เอาไว้ใช้งานอย่างรวดเร็วครับ ความสวยงามจะหายไปเยอะเลยอ่ะ อันนี้ การจะมี Guild ได้นะครับทุกคน ทุกคนจำเป็นที่จะต้องมีเจ้านี่ นี่ ฟาเฟเทเรียน ถ้ามีอันนี้ก็จะช่วยทำให้เราแบบ อยู่ใน Guild ได้อย่างดียิ่งขึ้น เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Guild เลยแล้วกัน ให้เรากดไปที่ play แล้วก็เลื่อนไปทางขวาสุด นี่รวมพล Guild อันนี้คือ Guild ที่ผมสร้างขึ้นมาเองนะ ชื่อว่า Shining Force นะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมการต่อสู้กับมังกรได้ ให้เรากดไปที่รวมพล Guild ข้างล่างอันนี้ มันก็จะดูครับ นี่สู้กับมังกร ผมสามารถสู้ได้สามครั้งในแต่ละวัน นี่นี่ก็คือคนที่อยู่ใน Guild ของผม สามารถร่วม join guild นี้ได้นะครับ ถ้ายังไม่มี Guild ที่จะลง ลงกับผมได้ก่อนเลย แล้วเวลาเราตีมังกรเราก็จะมีตัวละครที่จะไปต่อสู้ เหมือนสู้ตามปกติ ให้เราเลือก เดี๋ยวผมตั้งค่าทีมแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอันนี้เป็นเคียวครับ แล้วก็ เอสเปรสโซ่ไป ส่วนมากเวลาผมเล่นอันเนี้ย อันนี้อันนี้ผมยังยังสู้มันไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่อ่ะนะ ผมจะเอาตัวที่ เน้นทำ damage ไปครับ เพราะเราค่อนข้างที่จะทำ damage ได้แค่ครั้งเดียวแล้วมันก็จะตายแน่ๆ ผมว่า defense เอาออกไปด้วยแล้วกันนะ เอาเป็น ไม่เป็นไรเอา defense มาก็ได้ มันอาจจะช่วยได้สักนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ พร้อมลุย ตีมันเลย ใกล้ตายแล้วล่ะ พลังต่อสู้มันสูงมาก แล้วมันมีความสามารถแบบสะท้อน damage ที่เราซัดมันด้วย ยิ่งน่ากลัว นี่ครับ มังกร พอมันมาปุ๊บ สิ่งที่เราต้องทำคือ กด skill ทุกคนเลยครับ โอ้โห ค้างเลย เดี๋ยวผมต้องไปเอาภาพแอนิเมชันออก โห กระตุกอย่างรุนแรง โอเค ใช่ แล้วก็ให้ทุกคนใช้ skill อีกทีหนึ่ง ครั้งนี้ซัด skill ได้เยอะมาก แต่ตูมตายครับ ไม่ มัน มันจะมีแบบนี้แหละ มัน มันจะมีแบบ ร้ายๆของมันอย่างเงี้ย ตลอดเลย damage มันแรงมาก ตัวที่แบบว่าไม่มีการป้องกันเรื่อง damage มานะ สู้ไม่ได้เลยครับ แอะ หายเป็นผุย แต่ผมทำ damage ได้ สองแสนสี่หมื่นสี่พัน นะ อ่า ก็คือว่าลดไปได้ ประมาณหนึ่ง อย่าง อย่างที่บอกครับเวลาเราสู้กับมันเนี่ย เริ่มปุ๊บ สตาร์ทปุ๊บ ให้ทุกคนเนี่ยซัด skill เลย กดเองเนี่ยแหละ กดเอง ซัด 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 แต่ไอ้ข้อภาพที่กระตุกนั่นนะเพราะว่าผมไม่ได้เอา ปรับ setting แล้วก็มาเล่นในเครื่องนี้ค่อนข้างที่จะ นิดนึงอะ แล้วเราก็สามารถที่จะนี่ด้วยอัปเกรดเลเวล guild นี่ใช้ไอเหรียญที่ได้ จากการสู้หรือว่าจากข้างนอกไอ ไอฟาเฟ่อะไรนั่นนะครับ สามารถเอามาอัพได้ผมก็จะอัพเลย อัพขึ้นไปนี่ พอเลเวลเพิ่มขึ้นไปก็จะเพิ่มความสามารถ ของคนที่อยู่ใน guild นี้ด้วย และยังมีนี้ด้วยครับ การสุ่ม guild อืม มันคือการสุ่มตัวนะครับ ซึ่งจะมีคุกกี้รสชูครีมนะครับ ที่จะได้จากการสุ่มตรงนี้เท่านั้น มาเช็คอัตราการได้กันครับ อัตราการได้ คุกกี้รสชูครีมคือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ลองดูปะล่ะ ผมมีอยู่สองครั้ง ลองดูว่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะได้ไหม คือแบบมันเป็นไปไม่ได้หรอก ถ้าเป็นไปได้นี่ผมก็อึ้งอยู่เหมือนกันนะ นี่ครับ ได้ลูกกวาดแทน ขออีกทีนึง โชว์ไป น่าจะไม่ได้อะไรเหมือนเดิมนะ อือหือ ได้เปลวไฟภาคีเลเวลสาม เอามาใช้ในการ อัพเลเวลเหมือนเดิม ผมใช้ไปเลยเลเวลสามเพิ่มเยอะมาก เอาละ อันนี้คือระบบ guild อันใหม่ที่มานะ แต่ในครั้งนี้สิ่งสำคัญที่ผมจะ โชว์ให้ทุกคนดูก็คือ การเปิดตัวละครใหม่นั่นเอง ในระบบสุ่มกาชาอันนี้ครับ มันมาตัวใหม่แล้วครับ นี่คุกกี้รสลาเต้นะ ความสามารถจะค่อนข้างที่จะคล้าย คล้ายๆกับเอสเปรสโซ่ เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มไปเลย แล้วผมมีเพชรอยู่ หกหมื่นห้าพัน ก็จะลองเปิดเปิดดูนะ ผมจะเหลือไว้สัก ห้าพัน เพราะว่า ห้าพัน เนี่ยผมเอาไปขยายกล่อง หรืออาจจะเปิดสักประมาณ สามหมื่น เพชร แล้วก็เก็บไว้บางส่วนด้วย งั้น มาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยละกัน สุ่มสิบครั้งแรกจัดไปครับ ก็ต้องหวังให้คุณแม่มดเนี่ย เขาหันมาทำตายิ้มใส่ เอ้ย ยิ้มแฮะ เฮ้ย อย่าบอกนะ เฮ้ย นี่ นานๆทีผมจะโชคดีขนาดนี้ สกิปไป ผมไม่น่ารัก ได้เลยปะเนี่ย ทีเดียว ปั๊บ โอ้โห นักแปรธาตุ มันสุดยอดตรงไหน ไม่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  อันนี้มันแค่ตัวแรก นั่นแหละ อันนี้ไม่ใช่ เออ ที่เหลือไม่น่าใช่แล้วล่ะ เฮ้ย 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 ใหม่ไหม ตัวใหม่ ฟองนมที่นุ่มนวล ไอ้นี่มันตัวนมนี่หว่า ถ้าฟองนมก็คือนมแล้วล่ะ เฮ้ย ได้เลยตั้งแต่ครั้งแรก โอ้โห สิบใบแรกจัดมาเลย เขาก่อนนี่ทำผมแสบมากเกมนี้ แต่ครั้งนี้ครั้งเดียวได้เลยครับ เปิดสิบอันแรก มีเรื่องลำบากหรือเปล่า ฉันช่วยได้เสมอนะ เยี่ยม โอ้ย ตัวอื่นผมไม่สนใจแล้ว คือผมได้มาแล้วไง โอ้โห เฮ้ย อะไรอีก โอ้โห เกือบไป เฮ้ย ครั้งนี้สุดจริง เฮ้ย อะไรนะ ตัวอะไร โอ้โห อะโวคาโด แต่ก็ไม่เป็นไร เราได้ชิ้นส่วนมันมา yes ลาเต้ ตั้งแต่ตาแรกเลย ผมไม่ต้องเปิดมันอีกแล้ว นี่ก็ได้แบบว่า เอ้ย จะเปิดได้รสลาเต้นะ เราสามารถที่จะเสียเงินนะ เพื่อได้ของแบบนี้เพิ่ม ไม่เอาละครับ โอ้โห ไหนลาเต้ซังดูหน่อย ลาเต้นะครับ จะเป็นตัวสายเวทที่อยู่ระดับกลาง คล้ายๆกับเอสเปรสโซ่เลย และความสามารถของเขานั้นก็จะโจมตีสร้างวงแหวนครับ แล้วก็จะรวบศัตรูเข้ามาอยู่ในตรงกลาง แล้วก็ระเบิด ตัวที่โดนระเบิดนะครับ จะโดนทั้ง damage แล้วก็โดนสถานะใบ้ด้วย เพราะฉะนั้นนะก็เลยแบบ มันก็อย่างที่บอกมันมีความคล้ายๆกัน อือฮึ เห็นนะ รวบรวมสายออกศัตรูเพื่อสร้างความเสียหายและทำให้ติดสถานะใบ้ วงแหวนจะสร้างความเสียหาย อ๋อ มันรวบมาแต่ว่ามันไม่ได้ทำ damage แบบตุ่มนะ แต่ว่ามันค่อยๆทำ damage อย่างต่อเนื่อง โอเค น่าลองใช้มากเลย ผมว่ามันเก่งมากอะ ไม่ไหวแล้วครับ up level อัตโนมัติเลยเท่าไหร่เท่ากัน สามสิบสี่ โอเค เปิดท็อปปิ้งด้วย ผมยังไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงกับเขาอะ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองกัน ลองเขากัน แหม เฮ้ย ผม ผมยังอึ้งกับดวงผมอยู่เลยเนี่ย คือมัน โห เหลือนิดเดียวเองอะ ช่างมัน เอาไปก่อน แล้วผมยังไม่ใส่ท็อปปิ้งนะ เดี๋ยวผมจะลองเอาเขาอะเข้าไปเล่นในด่านดู ด่านเอาไม่ต้องเยอะ แล้วลอง ลองเขาแบบโซโล่ไหม เออ ถ้าเอาลองเขาแบบโซโล่ก็เล่นแบบด่านง่ายๆไปก็ได้ เพราะว่าเราจะเล่นมันแบบตัวเดียว เอาเป็น ดินแดนยักษ์จิ๋ว ตัวนี้แล้วกัน ตั้งค่าทีมครับ เอาออก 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 มา เดี๋ยวๆเลย โชว์ให้ทุกคนเห็นว่า คุณสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ แต้มสู้ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบแปด แอบไม่ค่อยไหวนิดนึง ผมขอเพิ่ม ตัวเสริมสักนิดนึง เช่นตัวแท้ง แค่นี้ก็โอเคละ damage ไม่ค่อยมี มีแค่นี้แหละ ผมเอา เอาตัวนมมาเป็นตัวแท้งครับ แล้วก็เอาเจ้าลาเต้อยู่ข้างหลัง ดูว่าเขาจะแสดงความสามารถได้ยังไงบ้าง เออผมต้องตัดไอ้นั่นออกจริงอะ มันสร้างวงของลาเต้ขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมกดเองความสามารถอะ มันสร้างวงลาเต้ นี่ครับ อืมวงลาเต้ เสมือนดูดมานิดนึงนะ แล้วก็ทำ damage ต่อเนื่อง ถ้ายังอยู่ตรงนั้นก็คือเจ็บเลย โอเค ตัวนี้ไว้คู่กับเอสเปรสโซ่ผมว่าสวย เนี่ยวงดูดนิดๆ แล้วก็ระเบิด แล้วก็ทำ damage over time ด้วย พอเจอบอสปุ๊บ ตัวนมก็พยายามขวางเอาไว้ มันง่ายมากเลยแหละ แค่เอาให้เห็นพอเป็นสังเขปว่าท่ามันประมาณไหนอะนะ อย่างหนึ่งเลเวลมันจะ up อยู่แล้วอะเรามาเก็บไอ้พวกนี้สักหน่อยหนึ่งแล้วก็ up เป็นสามห้าได้ ผมว่าถ้าจะใส่ มันมีการดูดและใบ ถ้ามันมีใบเร็วอะผมอยากใส่ลด cooldown ให้มันมากๆเลย เพราะว่ายิ่ง cooldown ดีๆนะ มันจะโดนใบบ่อยๆไง ตัวนี้ผมผมสนใจเรื่องการใส่ cooldown แล้วก็ sup sup เป็นพวก attack อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยถ้าจะใส่ผมก็จะใส่ห้าอันนี้เลย ใส่ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยเป็นลุ้นว่าจะได้ orb อะไรเนาะ ผมใส่เลย ผมว่าลาเต้เหมาะกับลด cooldown แล้วเดี๋ยวก็จะอัปเกรดเพิ่มใช้ได้โหตอนแรกผมคิดว่าคลิปนี้เนี่ยจะต้องใช้เวลานานมากนะในการเปิด เพราะว่าผม ผมคิดว่าผมเปิดไม่ได้อะแล้วผมก็มีแบบ เยอะเหลือเกิน คือเตรียมการมาเพื่อจะเอามาเปิดหามันเนี่ยแหละ หรือเราจะเปิดเพิ่มเพื่ออัปเกรดดาวก็ได้เหมือนกันนะ งั้นเอางี้เหลืออีก ยี่สิบสอง อันเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดอีกสัก ยี่สิบ อัน เพชรผมจะเก็บเอาไว้ใช้กับครั้งหน้าในกรณีที่ ในกรณีที่มีตัวใหม่มาแล้วเราค่อยมาว่ากัน คือเพชรมันมีประโยชน์มากนะ เราต้องเก็บเพชรเอาไว้ พยายามฟาร์มเล่นเรื่อยๆ บางคนอาจจะเล่นเกมนี้แล้วรู้สึกว่า มันตามไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณต้องถามตัวเองกลับคืนไปนิดนึงว่า คุณเล่นเกมนี้มานานยัง อืมถ้าแบบว่าเพิ่งเล่นสักประมาณวันสองวันแล้วจะตามทันเป็นไปได้ยากมาก ค่อยๆฟาร์มครับ แล้วคุณจะมีแบบ เนี่ยตัวสุ่ม เอ้ย ตั๋วสุ่ม <laughs> ตั๋วสุ่มได้ถึงแบบเนี่ยผมมีเกือบห้าสิบอัน จากการเล่นทำ quest ประจำวันไปเรื่อยๆ พอมันมีภารกิจอะไรมาอย่างเงี้ย ก็แบบเน้นทำภารกิจพวกนั้นจะช่วย จะช่วยทำให้เราเก็บพวกนี้ได้เยอะมาก และอย่าเปิดพร่ำเพรื่อ ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น อือฮึ เดี๋ยวผมเปิดอีกสักสิบอันละกัน เดี๋ยวมาดูว่าแม่มดคราวนี้จะทำตายิ้มใส่เราอีกไหม ทำตายิ้มแปลว่าเป็นการการันตีว่าได้ของดี แต่ถ้าตาแดงนี่แปลว่าแบบ มันไม่ได้ไง มันคงไม่ได้ของดีแล้วล่ะ ดวงเราใช้ไปแล้วไงกับครั้งแรกผม happy สุดๆครับ skip ไปเลยละกัน ดูสิ ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นขออีกทีนึงสุดท้ายละ จะได้ให้มันหมดหมดไป ผม skip ไปเลย เงียวสุดๆ ได้แค่การอัพดาวเพิ่มขึ้นมา โอเค ไม่เป็นไรครับ เราสามารถที่จะอัพดาว เฮ้ย ผมดูก่อนความสัมพันธ์ อ๋อ นี่ไม่ใช่ มันมีความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกับไอ้ตัวใหม่ไหม ตัวใหม่เลย ยังไม่ขึ้นเนาะ แต่ดวงดีมากจริงๆอ่ะ นี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ผมเลยครับ นี่ไม่ใช่ผมเลยจริงๆอ่ะ ปกติเล่นเกมแนวนี้ทีไรนะ ไม่มีทางที่จะได้อะไรง่ายๆแบบเนี้ย ขอขอบคุณนะ คุกกี้รสลาเต้ อืม ยอดเยี่ยม เอาละ งั้นคลิปนี้จะไปสั้นๆแบบนี้เนี่ยแหละ ถือว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสำหรับผมมากๆแล้ว ขอฝาก guild ไว้หน่อยนะครับ ถ้าสมมติว่าใครไม่มี guild อยู่ สามารถที่จะมาอยู่กับกลุ่มของผมได้ guild ชื่อว่า Shining Force นะ อ่า รับหมดครับ ตอน เอ้ย เดี๋ยว ตอนแรกมีคนนิดเดียว ทำไมตอนนี้กลายเป็นสิบเก้าแล้ว อยู่ๆสิบเก้าทันทีเลยครับ อืม ก็มาร่วมกันได้ มาร่วมกันได้ ช่วยกันตีมังกร พยายามตีทุกวันนะ ตีได้วันละสามครั้งก็ตีไปเถอะ ถึงแม้ว่าจะทำ damage ได้นิดเดียว ตีไปไม่เป็นไร ค่อยๆตี ค่อยๆตี ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอฝากไว้สักนิดนึง แล้วก็ขอขอบคุณตัวเองเรื่องดวงในวันนี้มากๆเลย ซุปเปอร์สุดๆ อ่ะ ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ถ้าชอบคลิปนี้สามารถที่จะกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง แล้วก็เรื่องเมืองที่เห็นอยู่เนี่ยว่ามันรกเหลือเกินเนี่ย ก็อย่ามาคอมเมนต์อะไรใส่แล้วกันนะครับ <laughs> พอดีว่ายังไม่มีเวลาพอที่จะจัดมัน อย่างเงี้ยทำงานง่ายมากเลยกดกิ้งกิ้งกิ้งมันง่ายไงสำหรับผม แต่ว่าเรื่องความสวยงามก็คงจะ drop ไป อืม ฮะ พอละ ผมPunzaHoneyคงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้านะครับ กราบสวัสดีครับผม